สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่ควรรู้ก่อนจะเล่นเกม เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ เปิดเกมนะครับพรุ่งนี้เลยครับ ครับผมก็ไปชมกันเลยนะครับว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะ ก็มาเริ่มมาที่อาชีพก่อนเลยนะครับคลาสแรกก็เป็น Warrior เนาะพอคลาส2ก็จะขึ้นไปเป็น Mercenary กับSword Master นะครับ คือ Sword Master เนี่ย skill ที่ช่วยปาร์ตี้ได้ก็จะมีเป็นเรื่องของ skill เจาะนะครับ มี skill เดียวนะ ส่วนถ้าเป็น Mercenary เนี่ยจะมี skill หักขาแล้วก็ skill คำรามนะครับผม ซึ่งจะทำให้ ปาร์ตี้ได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็น 2 อาชีพเนาะ ก็การโจมตีจะเป็นแบบระยะประชิดครับต้องคอยหลบ skill อยู่ตลอดเวลานะครับผม ก็มีแค่ Moon Lord ที่ skill จะอยู่ในระยะกลาง ต่อไปก็เป็นธนูเนาะ ธนูก็มีเจาะเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นสาย Bowmaster นะ จะเป็น Acrobat Bowmaster Acrobat นี่จะเป็นการโจมตีระยะใกล้ และกลางนะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบนะ skill รัวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้เป็น Bowmaster จะเป็นระยะไกลที่โจมตีแบบเป็นชุดๆนะครับผม อันนี้ต่อมาก็จะเป็นคลาส Cleric นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นคลาสที่คอย support ทีมนะ ซึ่ง damage จะสู้กับอาชีพสามอาชีพที่เหลือไม่ได้ แต่ว่าหน้าที่ในการ support ทีมนี้ก็สำคัญกันนะ จะมีทั้ง heal มีทั้งดึงบอสนะครับ ก็จะแยกไปเป็น Paladin กับ Priest นะครับผม Priest นี่ก็มีหน้าที่ heal แล้วก็ buff เพื่อนนะ ส่วน Paladin นี่จะมีหน้าที่ทำ damage คอยดึงบอสให้มาตีตัวเอง ไม่ต้องไปตีเพื่อน ต่อมาก็เป็น Mage ครับผม Mage ก็จะเป็นการโจมตีระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้ ใกล้กลางไกลหมดเลยดีกว่า ใช่ ก็จะมี damage ที่ค่อนข้างรุนแรง ส่วนถ้าเป็น Force User กับ Elemental Lord เนี่ย Elemental Lord จะมี damage ที่สูงกว่า Force User อยู่นิดหน่อย skill สำคัญที่คอยช่วยปาร์ตี้ก็จะมี skill Force แล้วก็ skill กระจกนะครับยิงกระเลทางกะลีนาโบอะไรสักอย่าง ซึ่งจะเป็น skill ที่ทำให้ cooldown skill ของเพื่อนๆในปาร์ตี้เนี่ย re กลับมาใหม่เลยนะก็คือ re skill ให้เลย skill นี้นะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการอัปเกรดของสวมใส่นะครับ จะมีการตีบวกทั้งหมด 1 2 3 4 แบบนะครับผมอันนี้จะบวกธรรมดาก็เป็นเลขข้างบนนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น rune นะครับผมใส่ rune ลงไปนะในอาวุธในชุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเพิ่ม status ต่างๆแล้วก็อันนี้จะจำเป็นที่จะต้องบวกให้ถึง30ก่อนนะครับคือบวกอันแรกให้ถึง30แล้วก็ถึงจะมาบวกอันนี้ได้ เหมือนใส่ออร่าใส่ผลึกอะไรลงไปในอาวุธอย่างเงี้ย ก็อันนี้จะเป็นขัดเกลานะครับพอขัดเกลาเสร็จปุ๊บก็จะมีทั้งหมด3ขั้นเนี่ยก็จะบวก status ตามที่มันเขียน การตีบวกในส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่ใช้เป็น ขัดเกลาอุปกรณ์นะผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำตั้งแต่ช่วงแรกๆนะค่อยไปทำช่วงหลังๆช่วงที่เลเวลประมาณ50กว่า60แล้วครับ ประมาณนี้ครับต่อมาก็เป็นระบบปีกมันจะเพิ่ม status ให้ตัวละครนะครับสามารถลงดันรายวันหาได้นะ รู้สึกว่าน่าจะวันเว้นวันถ้า global ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ตั้งแต่เลี้ยงผมก็ขอบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับบอกละเอียดไปแล้ว ในคลิปของผมนะครับ ประมาณนี้ครับก็จะมีมังกรที่บวก2ธาตุนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ seal นะครับที่เพิ่ม status ให้ตัวละครต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันเลือด status แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะครับเราสามารถสุ่ม orb ได้ด้วยนะครับก็ไว้เจอในเซิร์ฟ Global นะครับว่า UI ของเขาในการใช้งานพวกนี้จะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแต้มล่ามังกรนะ ถ้าระดับแต้มล่าของล่ามังกรของเราสูงเนี่ย status ที่เราได้ก็จะเยอะนะครับจากแต้มล่ามังกรส่วนนี้ก็สำคัญนะครับควรจะทำทุกวันนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบกิลนะครับ วันแรกไม่แน่ใจว่าจะมีให้เข้าไปยืนกองไฟหรือเปล่าผิงไฟจะได้ EXP นะครับเขาแจก EXP ทุกวันเนี่ย ประมาณ6 โมงถ้ามีกิลอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นระบบการลงดันต่างๆครับมีทั้งดันโซโล่ดันปาร์ตี้นะครับ แล้วก็มีเนส แล้วก็อันนี้จะเป็นฆ่ามังกรนะ ลงไปฆ่ามังกรกันได้นะครับผมทุกคนตั้งตี้ได้เลยนะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกโหมด PVP Guild War นะครับซึ่งผมไม่สามารถเข้าไปดูให้ได้นะครับในเซิร์ฟจีนเพราะว่าตอนนี้ซีซั่น PVP ปิดอยู่ คือ Guild War ผมก็ไม่เคยเข้าร่วมเลยนะ ก็คลิปนี้ไว้ที่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันตอนเซิร์ฟเปิดครับผมทุกคนเจอกันครับ